โอเค สวัสดีครับ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้ภีมไม่ค่อยสบายนะ แล้วก็ งานวิทยากร <laughs> วิชาการเยอะด้วย ก็เลยขอโทษทีนะครับ อ่ะ มาดูกัน นะครับสำหรับสามรัฐยาวถึงดาวโจนส์เนาะ ดูเด่นบนไว้นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยที่ภีมให้ไปดูที่หน้าจอเลยนะครับ 4 5 6 1 2 3 มาบนนะ เฉพาะบนนะครับ 4 5 6 1 2 3 นะครับ มาบนนะ แล้วก็ สูตรต่อมาก็จะมีตัว 3 4 5 ก็จะชนที่ 4 กับ 5 บนเหมือนเดิมนะครับ ชน 6 ด้วย เนาะ นะครับ อันนี้บนนะ อันนี้เฉพาะบนนะครับ เน้นลองอ่านดูนะครับ อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่ง มาดูอีกชุดหนึ่ง 9 6 กับ 9 อ่ะ สามรัฐภีมว่าน่าจะควรระวังเบาๆหน่อยละกันนะครับ เนาะ อ่ะ มาดูต่อ สำหรับ 05 ภีมว่า 05 น่าสนใจกว่า 69 นะครับ เนาะเด่นนะ แล้วมาดูตัวแรก 4 5 6 1 2 3 ภีมว่า 3 รัฐตาม 5 เลยครับผม เนาะยังไงก็ฝากดูเป็นแนวทางนะครับ ค่อยๆดูนะใจเย็นๆนะ <laughs> ค่อยๆดูนะครับ โอเค ขอโทษทีนะครับ ที่ไม่ได้มาลงคลิปหลายวันนะ เอา เลขชุดตรงนี้ที่ภีมใช้ส่วนตัวไป เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ ขอโทษทีนะครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีครับ